สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรื่องที่ห้าค่ะ หน่วยที่ ยี่สิบห้า เครื่องทุ่นแรงสอง สาระการเรียนรู้ที่สี่ สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กค่ะ เด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะ ว่าผู้หญิงและผู้ชาย เขากำลังทำอะไรอยู่คะ อ่า เขากำลังอยู่ในลิฟต์ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปชั้นไหนนะคะ วันนี้ค่ะครูเหมียวจะพาเด็กๆไปรู้จักลิฟต์นะคะ วันนี้มีชื่อเรื่องว่า สบายเมื่อใช้ลิฟต์ค่ะ เด็กๆนะคะ ไปท่องคำคล้องจอง เมื่อฉันขึ้นลิฟต์กับครูเหมียวนะคะ เดี๋ยวครูเหมียวพูดและเด็กๆพูดตามนะคะ วรรคแรกค่ะ เปิดเปิดปิดปิดลิฟต์เลื่อนขึ้นลง ส่งสิ่งของคนมากน้อยต่างกัน อีกรอบนะคะ เปิดเปิดปิดปิด ลิฟต์เลื่อนขึ้นลง ส่งสิ่งของคนมากน้อยต่างกัน วรรคต่อไปนะคะ เดินเร็วหรือช้า ประตูปิดกั้น เรารีบกดชั้นอย่าได้รีรอ เดินเร็วหรือช้า ประตูปิดกั้น เรารีบกดชั้นอย่าได้ รีรอ วรรคที่สามค่ะ หากอยากใช้ลิฟต์ต้องหัดระวัง ไฟดับฉับพลันอย่าได้ขึ้นไป อีกครั้งนะคะ หากอยากใช้ลิฟต์ต้องหัดระวัง ไฟดับฉับพลันอย่าได้ขึ้นไป วรรคสุดท้ายค่ะ ไม่ยื่นแขนขาเพราะอาจเป็นภัย เด็กควรรู้ไว้ระวังตัวเอ่ย อีกรอบนะคะ ไม่ยื่นแขนขาเพราะอาจเป็นภัย เด็กควรรู้ไว้ระวังตัวเอ่ย ไปดูความหมายคำคล้องจองเมื่อฉันขึ้นลิฟต์ค่ะ ไปดูวรรคแรกนะคะ เปิดเปิดปิดปิดลิฟต์เลื่อนขึ้นลง ส่งสิ่งของคนมากน้อยต่างกัน เดินเร็วหรือช้าประตูปิดกั้น เรารีบกดชั้นอย่าได้รีรอ หากอยากใช้ลิฟต์ต้องหัดระวัง ไฟดับฉับพลันอย่าได้ขึ้นไป ไม่ยื่นแขนขาเพราะอาจเป็นภัย เด็กควรรู้ไว้ระวังตัวเอ่ย เด็กๆขาต้องระวังนะคะ ไม่ยื่นแขนยื่นขาออกไปนะคะ
ในทุกวันนี้คนเมืองหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องใช้งานลิฟต์ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน ห้างสรรพสินค้า หรือแม้แต่คอนโดที่พักอาศัย เดี๋ยวเรามาลองทบทวนมารยาทในการใช้ลิฟต์ร่วมกันนะคะ หนึ่ง ควรเข้าแถวตามลำดับก่อนหลัง ไม่ยืนขวางประตู เพื่อให้คนในลิฟต์ได้เดินออกมาให้หมดก่อน แล้วจึงเดินเข้าไป สอง ไม่ควรเดินสวนเข้าไปในลิฟต์ ในขณะที่ยังมีคนเดินออกมา แม้จะรีบมากเพียงใด สาม ควรชิดในเพื่อให้คนอื่นเข้ามาได้บ้าง ไม่ควรยืนขวางทางออก เพราะคิดว่าจะออกลิฟต์ได้รวดเร็วและง่ายกว่าผู้อื่น สี่ หลีกเลี่ยงที่จะคุยกันในลิฟต์ หากจำเป็นหรือมีเรื่องสำคัญเร่งด่วน ให้พูดคุยกันเบาๆ ไม่รบกวนผู้อื่น ห้า สอนเด็กๆว่าลิฟต์ไม่ใช่ของเล่น ความรู้เท่าไม่ถึงการอาจจะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับตัวเด็กเอง หรือกับผู้ใช้งานลิฟต์ท่านอื่นๆ หก หากลิฟต์เต็มอย่าฝืนหรือเบียดเข้าไปใช้ เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการลิฟต์ค้าง และเกิดอันตรายได้ ควรรอในรอบถัดไป สภาวะฉุกเฉินต่างๆที่สามารถเกิดขึ้นได้กับลิฟต์ เช่น กระแสไฟฟ้าดับ ไฟไหม้ หรืออื่นๆ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ให้ปฏิบัติดังนี้นะคะ หนึ่ง ตั้งสติให้ดี อย่าตกใจตื่นตูม ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดอากาศหายใจ เพราะลิฟต์ถูกออกแบบมาให้มีระบบระบายอากาศที่เพียงพอ สอง กดปุ่มสัญญาณ กดปุ่มสัญญาณ Emergency Call เพื่อขอความช่วยเหลือจากภายนอก สาม บอกให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ บอกข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ที่ให้ความช่วยเหลือ เช่น มีอยู่กี่คน มีใครได้รับบาดเจ็บหรือไม่ และอยู่ที่ชั้นอะไร สี่ อย่างงัดลิฟต์ ขณะที่เจ้าหน้าที่ทำการช่วยเหลือ อย่าพยายามงัดหรือเปิดประตูจากด้านใน ลิฟต์อาจจะเคลื่อนที่อยู่ ห้า ห้ามผู้ที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือ การให้ความช่วยเหลือจำเป็นต้องทำตามหลักการ ขั้นตอนที่ถูกต้องเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอันตรายทั้งผู้ช่วยและผู้ที่ติดอยู่ภายใน แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการเรียกลิฟต์หนึ่งครั้งเสียเงินค่าไฟ เจ็ดถึงแปด บาทเลยทีเดียว หากเพื่อนๆขึ้นลงเพียงแค่สองชั้น หันมาใช้บันไดแทนลิฟต์กันดีกว่านะคะ
เด็กๆได้ไปดูคลิปวีดีโอเกี่ยวกับการใช้ลิฟต์อย่างถูกวิธีแล้วใช่ไหม ทีนี้เราไปดูประโยชน์ของลิฟต์กันดีกว่าค่ะ เริ่มเลยนะคะ ลิฟต์นะคะ ช่วยผ่อนแรงเมื่อเราต้องขึ้นตึกสูงหลายๆชั้นค่ะ ทำให้ไม่เมื่อย ไม่เหนื่อย แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูข้อควรปฏิบัติในการใช้ลิฟต์ค่ะ เด็กๆไม่ควรเข้าไปในลิฟต์คนเดียว ต้องไปกับผู้ใหญ่นะคะ หากเด็กๆไปคนเดียวอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ ไม่ควรกดตัวเลขในลิฟต์เล่น เพราะจะทำให้ลิฟต์วิ่งขึ้นวิ่งลงตามตัวเลขที่กด อาจจะทำให้ลิฟต์เสียหรือลิฟต์ค้างได้นะคะ แล้วถ้าหากลิฟต์ค้างควรทำอย่างไรดีนะ ไปดูค่ะ มีสติและอยู่นิ่งๆ ห้ามกระโดด ห้ามงัดแงะประตูลิฟต์ ห้ามพยายามปีนหลังคาเป็นอันขาดค่ะ แล้วถ้าเกิด ลิฟต์ค้างจริงๆนะคะ ให้กดปุ่มฉุกเฉินเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ ถ้าลิฟต์เกิดตก ให้กดปุ่มฉุกเฉิน หาก หาที่ยึดและนอนราบไปกับพื้นค่ะ ในระหว่างที่รอการช่วยเหลือ พยายาม save ออกซิเจนเอาไว้ คือ save อากาศหายใจเอาไว้นะคะ แล้วต้องมีสติอยู่เสมอค่ะ แล้วเด็กๆนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการใช้ลิฟต์ในขณะที่ลิฟต์มีน้ำหนักเกิน ห้ามใช้ค่ะ หรือว่าลิฟต์ไฟไหม้ ห้ามใช้นะคะ เพราะจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ไปเรียนรู้ตัวอักษรภาษาอังกฤษกันดีกว่าค่ะ วันนี้มีตัว A มาฝากค่ะ นี่คือ A พิมพ์ใหญ่นะคะ A ออกเสียง A A A แล้วนี่คือ A พิมพ์เล็กค่ะ ต่อไปนะคะ B ค่ะ นี่คือ B พิมพ์ใหญ่ และ B พิมพ์เล็กนะคะ B ออกเสียง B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  ต่อไปนะคะ ตัว C ค่ะ นี่คือ C พิมพ์ใหญ่นะคะ และนี่คือ C พิมพ์เล็กค่ะ C ออกเสียง K C K C K ต่อไปค่ะ ตัว D ค่ะ ตัว D นะคะ D พิมพ์ใหญ่ และนี่ D พิมพ์เล็กค่ะ D ออกเสียง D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  ต่อไปนะคะ ตัว E ค่ะ นี่คือ E พิมพ์ใหญ่นะคะ และ E พิมพ์เล็กค่ะ E ออกเสียง A E A E A ต่อไปค่ะ คำศัพท์นะคะ มีคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว A มาฝากค่ะนะคะ คำนี้นะคะคำว่า apple นะคะ แปลว่า apple A A apple A A apple ไปสะกดค่ะ A P P L E A R apple A R apple แปลว่า apple ค่ะ ต่อไปค่ะ คำนี้ขึ้นต้นด้วยตัว B พิมพ์เล็กนะคะ B พิมพ์เล็ก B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  bat B B bat แปลว่าค้างคาวค่ะ ไปสะกดค่ะ B A T B B bat B B bat แปลว่าค้างคาวค่ะ นี่คือคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว C พิมพ์เล็กนะคะ C พิมพ์เล็ก C ออกเสียงเค C คือ car C คือ car แปลว่ารถยนต์นะคะ สะกดค่ะ C A R C คือ car C คือ car แปลว่ารถยนต์ค่ะ คำนี้ขึ้นต้นด้วยตัว D ค่ะ D พิมพ์เล็กนะคะ D the doll D the doll แปลว่าตุ๊กตาค่ะ ไปสะกดนะคะ D O L L D the doll D the doll แปลว่าตุ๊กตาค่ะ คำนี้ขึ้นต้นด้วยตัว E นะคะ E พิมพ์เล็กค่ะ E A elephant E A elephant แปลว่าช้างนะคะ ไปสะกดค่ะ E L E P H A N T E A elephant E A elephant แปลว่าช้างค่ะ เรียนภาษาอังกฤษเสร็จแล้วก็มาเรียนภาษาไทยบ้างนะคะ มาฝึกอ่านสะกดคำประสมกับสระง่ายๆค่ะ วันนี้ครูเหมียวมีสระอะไรมาฝาก สระโอค่ะ ไหนลองพูดสิคะ สระโอ เก่งมากค่ะ ไปดูคำที่ประสมสระโอกันดีกว่าค่ะ คำนี้ดูสิคะว่าคุณแม่ทำหน้าอะไร ทำหน้าโมโหค่ะ คำนี้คือโมโหนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปสะกดนะคะ มอ โอ โม หอ โอ โห โม โห อ่านว่า โม โห ค่ะ ตอนนี้ใครโมโหอยู่หรือเปล่า คำต่อไปนะคะ คำนี้คืออะไร อ่า ตกอยู่ข้างโซฟา คือโบนั่นเองค่ะ คำนี้คือโบ ไปสะกดนะคะ บอ โอ โบ บอ โอ โบ อ่านว่า โบค่ะ คำต่อไปนะคะ คำนี้น้องโบเล่นอะไรอยู่ กำลังเล่นร้อยอะไร ร้อยโซ่อยู่ค่ะ คำนี้คือคำว่าโซ่นะคะ ไปสะกดค่ะ ซอ โอ โซ ไม้เอก โซ่ ซอ โอ โซ ไม้เอก โซ่ อ่านว่า โซ่ค่ะ คำต่อไป คำนี้ดูในวงกลม คุณตาถืออะไร ถือปิ่นโตนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆไปสะกดพร้อมกับครูเหมียวนะคะ ปอ อิ นอ ปิน ไม้เอก ปิ่น ตอ โอ โต ปิ่นโต ปอ อิ นอ ปิน ปิน ไม้เอก ปิ่น ตอ โอ โต ปิ่นโต อ่านว่า ปิ่นโตค่ะ คำต่อไปค่ะ คำนี้คุณแม่ถืออะไรคะ ถือแตงโมค่ะ คำนี้คือแตงโมนะคะ ไปสะกดค่ะ ตอ แอ งอ แตง มอ โอ โม ตอ แอ งอ แตง มอ โอ โม อ่านว่า แตงโมค่ะ ได้เวลาแบบฝึกหัดประจำวันแล้วค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษในนิทาน เรื่องน้องโบเป็นเด็กดี คำศัพท์อยู่ด้านล่างนะคะ หน้าที่หนึ่ง หน้าที่สอง หน้าที่สาม หน้าที่สี่ค่ะ แล้วให้เด็กๆทำร่องรอยหน้าสามสิบเอ็ดนะคะ เด็กๆดูภาพการเข้าแถวรอเข้าลิฟต์ แล้วเขียนอักษรตัว A ถึง E แล้วฝึกออกเสียงคำศัพท์นะคะ ไปดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างมีสองคำ คำแรกแปลว่าแอปเปิล คำที่สองแปลว่าค้างคาว ไปดูคำแรกค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเติมใช่ไหมคะ ที่หายไป ใช่แล้ว อักษรตัวแรกของคำนี้ก็คือตัว A ค่ะ A ออกเสียง แอ A แอ เราต้องเติม A ค่ะ แล้วคำนี้อ่านว่า A A apple A A apple แปลว่า แอปเปิลค่ะ ไปดูคำที่สอง คำนี้แปลว่าค้างคาว ขึ้นต้นด้วยตัว B ค่ะ B ออกเสียง B เด็กๆก็ต้องเติม B ลงไป B ออกเสียง B B bat B bat แปลว่าค้างคาวค่ะ ส่วนสามคำที่เหลือเด็กๆไปเติมเองนะคะ ต่อไปให้เด็กๆทำร่องรอยหน้า สามสิบสอง ค่ะ เขาให้เด็กๆสังเกตภาพคนที่ยืนอยู่ในลิฟต์ แล้วขีดกากบาททับตัวเลือกของภาพที่ต่างจากภาพอื่น ไปดูตัวอย่างภาพนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เด็กๆดูภาพกอไก่ขอไข่ขอควายนะคะ ว่าภาพไหนที่แตกต่างไปจากภาพอื่นครูเหมียวเจอแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้องก้องยืนคนละฝั่งกับภาพอื่นเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นน้องก้องภาพนี้ค่ะคอควายแตกต่างไปจากภาพอื่นนะคะ ต่อไปให้เด็กๆทำสร้างสรรค์หน้า แปดสิบสี่ ค่ะ เด็กๆระบายสีภาพคนแล้วตัดปะติดลงในภาพลิฟต์ให้สวยงาม เด็กๆต้องตัดนี่นะคะ บริเวณนี้ แล้วเด็กๆก็ระบายสี เมื่อระบายสีเสร็จแล้วก็ตัดค่ะ ตัดมาปะติดที่ภาพลิฟต์ตรงนี้นะคะครูเหมียวตัดแล้วค่ะ ตัดน้องก้องระบายสีแล้วด้วย ก็มาปะติดลงไป ต่อไปครูเหมียวตัดคุณแม่ และครูเหมียวก็มาปะติดที่ภาพของลิฟต์ให้สวยงาม เด็กๆต้องตัดมาให้ครบทุกคนนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆทำเสริมทักษะเล่มสองหน้า เก้าสิบสี่ ค่ะ เด็กๆนำตัวเลือกที่กำหนดให้มาเขียนคำประสมสระโอ ลงในช่องสี่เหลี่ยม ไปดูตัวอย่างค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ รูปภาพนี่คือแตงโมใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ตรงกับที่คุณแม่ถือแตงโมมา และแตงโมก็ตรงกับคำว่าโม ด้านล่างสุด ให้เด็กๆเติมคำว่าโมนะคะ ลงไปในช่องว่างข้อที่หนึ่ง นี่คือสระโอ แล้วก็มอม้านะคะ อ่านว่ามอโอโม รวมกับคำหน้าก็คือตอแองอแตง มอโอโม อ่านว่าแตงโมค่ะ ไปดูคำที่สองนะคะ คำนี้ตรงกับคุณตา คุณตาถือบินโต นะคะ ก็ตรงกับคำนี้ค่ะ คือคำตอสระโอโตนะคะ เด็กๆก็เติมสระโอตอเต่าลงไป นะคะ และเด็กๆก็ฝึกอ่านออกเสียงคำนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆทำเสริมทักษะเล่มสองหน้าเก้าสิบหกค่ะ ลากเส้นสระและคำประสมสระ แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม มีสระโอและสระโอ มีคำว่าโต๊ะ แล้วก็โมโห เด็กๆเขียนตามรอยปะและระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อไปให้เด็กๆทำนิทานบูรณาการ ฝึกทักษะหน้าแปดและเก้าต่อเลยนะคะ นิทานมีชื่อเรื่องว่าช้างใหญ่ใจดีค่ะ แล้ววันนี้การบ้านเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆถ่ายรูปขณะทำแบบฝึกหัด แล้วก็ถ่ายรูปคู่ขณะทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แก่ร่องรอยหน้า สามสิบเอ็ด และหน้า สามสิบสอง สร้างสรรค์หน้า แปดสิบสี่ เสริมทักษะหน้า เก้าสิบสี่ และ เก้าสิบหก เพิ่มลงไปในอัลบั้มวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำตามให้ทันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเหมียวต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ